สบายดีแม่เล่สบายดีแม่เล่ก็เห็นแต่หูตาดอกพี่น้องเองแม่เล่หมัดคนเดียวเลยนี่นะแม่เล่หมัดคนเดียวแม่เล่แอบอ้างแม่เล่แอบอ้างแฟนด้ากันมาขุนสอยน้อพี่น้องเ,อเองล่เผยตัวตนออกมาแล้ว ว่ามือนี้เป็นมือสุดถ่ายได้พี่น้องมือสุดถ่ายมือสุดถ่ายของของถุงนี่ของปีสองพันสาวว่าอุ้ยลมขนาดเลยตะเวนเท้ากำลังเริ่มติตกดินแล้วเนาะพี่น้อง เพนเนด่าเพนด่ากับมาแต่วุ้งเฮียนเพนด่ากับมาซอยเนาะพี่น้องปีสองพันเา,านะที่หนาไปแล้วเขาจะไปเกี่ยวอี เือวันยังแซนด้าเพราะว่าเม้นแรกกัสิค้นค้นแบบแนี้แหละเนาะพอท่องเม่นผูจัดเลี้ยง,นนงวาวาเานาะพี่น้องเซนด้าพี่น้องเดิเซนด้าก็มาแต่เลิกเลิกแต่หงเฮียนมากก็มาซอยเม มาสวยเมด์ฮะเต่า,ด,ตาดีอยัง,งมือนี้มัดมัดเขาจนมือแตกพี่น้องเห้คุณมือแตกจะเลือดออกอเดี๋ยวสิไปคุ้นสวยเมลเลก,ก่อนพี่น้องเม่นตีเพ่นดา ส su, su, ู้ๆตัวแพนด้าว่ะว่ะเด้กุ๊บพูดพูด บ้านเฮาเนาะพี่น้องก็เป็นลูกเศร้าหายเศร้าหน้ากับสีประม่านเนี่ยแหละเนาะพี่น้องหลังสุภาพนะสู่ดินคือความดีมุกดีใจเนาะพี่น้องที่ผลผลิตได้หลายกันเะนาะราวะบ้านเาล้ากกับบด้มีอาซีบยังหลายมากมายอาซีบรักก็คือมีแต่เหตุให้ใส่หน้าเนาะพี่น้องเกิดมาเป็นลูกเศร้าหน้าเนาะพี่น้องหลังสุภาพนะสู่ดินแต่กระพุ่มใจได้พี่น้อง ภูมิใจที่ตัวเองเกิดมาเป็นลูกสาวนากอยู่แบบตามธรรมชาติของเฮาบ่ได้เดือดห่อนเอียงหลายมากไม้เนาะอยู่กับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมงสิเมีนว่าชีวิตเฮาบ่ได้เลืรู้หรือว่าบ่ได้ หางมีหรือว่าลำรวยกับสินเงินทองแต่เ้ากับพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่เนาะพี่นอ้องคือมีนาเหตดกินเขาอยู่เล่าตัวเองเนาะพี่นอ้องเป็นความภูมิใจที่ว่าเออถับบางคนเขาเกินมากสำนีเขากับภูมิใจแหละแหละเนาะพี่นอ้องที่ว่าเออชีวิตเขากับมาได้ดินรุ่นยังมากมายอยู่กับผีกำนอกอยู่กับครอบครัว ลมแห้งแห้งพี่น้องนีค่คือความพุ่มใจอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องทีว่าคนบ้านซาลาก็สิเป็นแบบนี้เนะาะมเอาแลวก็ประเทศเลาวเนาะพี่น้องก็ส่วนมากสียึดถืออาชิพรับรักก็คือเห็ดหน้าเนาะพี่น้อง รถไทยแล้วพี่น้องอันอย่างแน่นเลยผูกเพนด้าก็เอาคั้ยถึงเลย แถวหน้าปีปีสองพันเช้ากระเจสิ้นลงเป็นถี่เฮียมห้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เขากะเมื่อพี่น้องเพราะว่าเมือ่อยขนาดขนขนเขาซาลากับขนเพราะว่าก็ะคำแล้วเนาะลมแห้งแห้งพี่น้องเลยอัดอย่างเต็มเลยอึ๊บ โอย้ยวาดเสียวน้ำกุดหลดุดไปพี่น้องเมื่อบานนี้มันคำละแ <Okay. S 1> <ะ>พนดาเอากินน้ำก่อนมาลูกฮะแพนดาเอาแพนดาเอาควุ้ยขึ้นตะเวนกำลังลับไปใหม่เลยเนาะพี่น้องเมื่อพี่น้องบานนี้เพราะว่า มันชินเริ่มคำแล้วเนาะรุ่งแม่แลกบาน,นีนห้าคือซีดเมื่อแล้วเนาะพี่น้องอาาดอกไม้ก็่มันหลักเกิดอยู่อยู่ไฮน้าพี่น้องเลยดอกไม,ไม้ดอกฮอนไก่เนาะมาเกิดหลักอยู่กลางทุ่งนา ดอกไม้นในในทุ่งนาให้พี่น้องมึงใกล้ๆดอกไม้จริงๆนั่นแหละพี่น้องเกิดมาสองต้นเอเกิดมาสองต้นมาเอาน้องมาบัวเนาะยังสบายดีสนุน มากระินนะน่งมนัละ่นไม่งพนน้อาเบอดนะก็ได้เม่แม่เ่าโน <ihan> ้นเราเอาเอาบัวหายุนบัวน้ำเมลเลมยเขาูนหขาูมาหแวกินขอย่งแกงห่อไม้ mẹ thảo ở vua hải bên đó ao nhang mày mẹ thảo lôm nữa thảo pi xong hoàn sao ố phù lưới phù lưới nè กุเลอนี่กากองเขาห้ากสิบประมาณน,นี่แล้ะนาะพี่น้องมืออื่นเป็นมือสีพี่น้องบ้านนี่อันนี้คือกระด่งพัด ไม่ท้อตั้นเนาหายเนาะพี่น้องเสียมมาเห็นอย่างวะเสียม,มากินพี่น้องเสียม,มากินกับแก้งหน่อไวันี่ล่มหนาวขนาดเลยพี่น้องเลยคลิปนี้ซาลาสิเรียมลาราจากพีนก่น้องไปเพียงตอนนี้เลยเนาะ ผ่านกุไล่กุเซ่กุ้ยซับตะไข่เนี่ยเด้อพี่น้องผ่านเวินกำลังเฮงใจให้สาลา้วค้นมานนอกเนี่ยเด้อบายบายผัพวพว่อคนกะินนาขอขอบใจผู้ที่สนับสนุนสาลาทุกๆทกฐานขอให้อยู่ดีมีเฮงแขกคนจะคว่ำทุกข์คว่ำยากเนาะพี่น้องขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะจะเลิศจะเลิศเนาะพี่น้องวันใดที่ไวฟอนแห้สาลาก็ขอให้ กลับไปฮะสู่พี่น้องที่เราพี่เดิมพี่น้องเอ้ยส่วนนี่เหม่นเขาเราดูหนาหนาวแล้วสงสัยการดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเดิมพี่น้องอลมแห้งพูนะลมแห้งพี่น้องยังหนกกกัเวเจียว